อ่ายินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับสู่channel เจ้าเด็กอ้วนยิงปลานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปยิงปลาด้วยทุนห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับเล่นสักเบ็ดสักห้าบาทแล้วกันเนาะวันนี้เราตั้ง กำไรไว้ ประมาณสัก พันห้าสองพันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
โอ้ไม่นะ
เราไปยิงกันเลยเนี่ย โห มาถึง ฉลามแตก
หยุดนะ
นี่เราเล่นเบ็ดเยอะนะท่านผู้ชมทุนเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพื่อนๆถ้า ยิงก็ระวังทุนด้วย อย่ากดเพลิน
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
อืมบวกอยู่ ทีนี้หน่อยๆ ยิงยิงด้วยทุนแค่นี้แล้วเบ็ดห้าบาทนี่มันไม่ใช่การยิงชิวๆนะท่านผู้ชมเราจะยิงกันแบบว่า
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
เน้นหน่อยแล้วกัน
ยอดไปเลย
โหกงล้อแข็งจัดวันนี้ เออยังพอได้อยู่
เจ้าสมควรได้รับผนวก
อืม มีแววว่าจะแห้งว่ะท่านผู้ชมวันนี้ เรามาดูกงล้อกันคูณเท่าไหร่ อ้าวยังไงคูณสามร้อยไหม โอ้คูณร้อยเดียวอ่าเอาได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ท่านผู้ชมห้าร้อยกลับมาบวกแล้วตอนนี้เรา
พายุเพลิงโปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่ากระสุนฟรีเท่าไหร่กี่นัดแปดสิบนัด เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมพอเวลาได้กระสุนฟรีรู้สึกว่าปลามันจะอยู่ดีมันก็จะแข็งขึ้นมาแบบผิดปกติเฉยเลย
หยุดนะ
อ่าโอเคเท่ากับตอนนี้เราบวกอยู่นะห้าร้อยบาท
โอ๊ย
เมื่อกี้เกือบแห้งอะ พาเลทนี้ผมขอไม่ไม่ยุ่งนะ ยิงคนเดียวอ่ะมันเหงาอ่ะมันไม่มีใครให้ตอดอ่ะ อืม มีปุ่มกดข้ามพาเลทไหม ฮะแบบเล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วไม่ไม่ยิงพาเลทเนี่ย มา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 ยิงกันต่อ มังกรมาอีกแล้ว ยังไงจะเหมือนเมื่อวานไหมมังกร อ๋อ มาถึงแตกเลยเว้ย กี่รอบวันนี้จะบวกกี่รอบ อุ้ย อืม อ้าว บวกเฉยอะ อ้าวบวกเฉยอะ อยู่ดี บวกสองพันกว่า ขออีกหน่อยแล้วกันเผื่อจะบวกได้มากกว่านี้นะ อืม <laughs> ว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว
หยุดนะ
มามายังไงคูณเท่าไหร่ โอ้โห เอาเอาถือว่ายังค่ายังดีคูณได้แล้วห้าสิบบาท
เจ้าสมควรได้รับทั้งมวล โอ้ย
ขอหน่อยมังกรอ่ะติดใจติดใจมากเลยมังกรอ่ะ โอ้โหไม่แตกเลยว่ะ เออ
โชคดีเข้าเป้า
แตกเลยว่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
อืมจะบวกเยอะอยู่ดี เนี่ยท่านผู้ชมจำเอาไว้นะครับ การเล่นการพนันอย่าโลภ เพราะถ้าโลภมากลาภมันก็จะหาย ไม่เป็นไรหรอกเท่ากับตอนนี้เราบวกอยู่นะพันห้าในขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมังกรอีกสักที่นะอีกสักสามร้อยไปอ่ะ อ้าวคูณเก้าสิบ ได้มาสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยผมขอสี่ร้อยเนี่ยเศษสี่ร้อยห้าสิบนะนี่นะท่านผู้ชม ดูดิว่ามันจะแตกอ้าวแตกว่ะได้เท่าไหร่เนี่ย
แพ้ข้ายังไง
โอ้รอบนี้ได้ห้าร้อยว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรถือวันนี้เราก็ยังบวกอยู่ถ้ากับวันนี้เราบวกเยอะนะท่านผู้ชมเราบวกมาตีไปกลมๆว่า สองพันห้าร้อย เลยนะท่านผู้ชม วันนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าโลภมากเดี๋ยวมันจะไม่เหลือนะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบนะฝากกดติดตามช anel เต้าเด็กอ้วนยิงปลาด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ทางด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ